สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มีใครเป็นแฟนคลับหรือว่าชอบผลงาน หรือว่าชอบในความเป็นฟ่านปิงปิงบ้างเอ่ยนะคะ แอดวานชอบคุณฟ่านปิงปิงนะ ตอนนี้นะคะ เธออยู่ในวัย สี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆเลขสี่ค่ะ แต่ว่าดูหน้าแล้วก็เหมือน ยี่สิบ อยู่ดีนะคะ <laughs> ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยค่ะ หลังจากที่เนาะต้องประสบปัญหากับเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษีแล้วก็สัญญาหยินหยางในการทำงานของคุณฟ่านปิงปิงนะคะ เธอนั้นเรียกได้ว่าถูกแบนไปประมาณ แปด ปีด้วยกันค่ะ จากนั้นหลังจากพ้น แปด ปีขึ้นมาแล้วนะคะ เธอก็ไปออกงานอีเวนต์นะคะ ไปคานส์บ้าง ไปโน่นนี่ ไปหลายๆประเทศเลย แต่ก็น่าเสียดายที่ผลงานละครนะคะ อีกสองเรื่องของเธอนั้นไม่ได้ on air นะคะเพื่อนๆ อย่างเรื่องปาชิงอ่ะ แอดหวานอยากดูมากเลย เป็นเรื่องราวของสตรีผู้มั่งคั่งที่สุดในราชวงศ์ฉินนะคะ ซึ่งเธอนั้นก็เรื่องนี้เป็นเหมือนกับโปรดิวเซอร์เองด้วยเนาะ ก็มีทั้งหมด หกสิบหก ตอนด้วยนะคะ แล้วพระเอกทีมงานอะไรทั้งหมดก็เป็นคุณฟ่านปิงปิงนั้นเลือกสรรมาเองทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> ก็คงจะไม่ได้ดูเนาะ เป็นจีน costume โบราณ หกสิบหก ตอนนะคะ ปาชิงเป็นใครเอ่ยนะคะ ปาชิงนั้นจริงมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะ นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าก็น่าสนใจเนาะที่จะมีการนำมาสร้างเป็นละครให้พวกเราดู ปาชิงนะคะ เป็นสตรีที่ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีนีที่สุดในราชวงศ์ฉินค่ะ นางก็เป็นที่รู้จักในฐานะของผู้จัดหาปลอดนะคะ มาให้กับสุสานของท่าน Emperor เลยค่ะ จักรพรรดิองค์แรกของจีนนะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้ที่คอยให้ทุนสนับสนุนนะคะ การก่อสร้างกำแพงเมืองจีนนะคะ อะไรก็ตามซึ่งเป็นนโยบายของท่านอิงเจิ้งเนี่ย ก็จะมีพี่พี่สาวปาชิงเนี่ยแหละค่ะ เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนเรื่องราวของเงินทองนะคะ ท่านอิงเจิ้งนี่เป็นคนที่มีผู้อุปถัมภ์เยอะเนาะ ในก่อนที่ท่านหลี่ปู้เหวยนั้นจะแบบเออหมดสิ้นอำนาจไปอะไรเงี้ย ก็เป็นหลี่ปู้เหวยซึ่งมีทั้งเงินทองมีทั้งอำนาจก็ช่วยสนับสนุนอุ้มชูมาโดยตลอด แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็พอรุ่นใหม่ๆมาก็เป็นท่านพี่สาวปาชิงเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่านะคะ ก็จะมีการเขียนเรื่องราวเนาะ เป็นละครเพิ่มขึ้นประมาณว่ามีความสัมพันธ์ แบบเขาเรียกว่าสัมพันธ์ทางจิตใจที่มีความยุ่งยากซับซ้อนระหว่างปาชิงพี่สาวคนนี้กับทางท่านอิงเจิ้งนะคะ อุ้ยตายแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณฟ่านปิงปิงที่เป็นดาราที่มีปัญหาแล้วเนี่ย ไอ้ตัวของเนื้อบทละครเองมันจะผ่านเซ็นเซอร์ออกมาให้พวกเราได้ดูได้หรือเปล่าก็ยังเป็นที่กังขากันอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเกี่ยวกับชื่อของปาชิงค่ะ ถ้าเกิดมันมีการบิดเบือนไปมากเนี้ยทางการจีนเขาก็ไม่ปล่อยให้ออกมา on air ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็พับไปแล้วแหละ เออ มันก็คงโดนตอกฝาโลงนะคะ ตอกแบบเทคอนกรีตอะไรมากมายเลยนะคะ เพราะว่า เงียบกริบเลยค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะของ ของคุณฟ่านปิงปิงเป็นละครแนวความรักแนวครอบครัวนะคะ ดูแล้วก็ดูมีความน่ารักดีเคยเห็นตัวอย่างด้วยล่ะ แต่ว่าก็คงไม่ได้ on air แล้วแหละเป็นแนวจีนปัจจุบันนะคะ มีประมาณ ยี่สิบ กว่าตอนนิดๆก็คงจะทิ้งไว้เป็นตำนานอย่างนั้นแหละนะคะสำหรับผลงานของคุณฟ่านปิงปิงค่ะ ทีนี้ในวัย สี่สิบสาม ของเธอนะคะ ตอนนี้อย่างงานล่าสุดงานใหญ่ที่เธอไปมาเมื่อเดือนเมษายนแอดหวานมีรูปมาฝากค่ะ นั่นก็คือ Asian Film Award ครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าก็มาจัดในปี สองพันยี่สิบห้า แต่เป็นการมอบรางวัลของปีที่แล้วนั่นเองค่ะ ก็เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ มาแบบเป๊ะเลยนะคะ สไตล์เป็นแบบมองดูแล้วเหมือนกับราบเรียบนะคะปลอดสุญญากาศค่ะ แต่ว่าคุณคุณฟ่านปิงปิงนะคะ เป็นคนที่สวยมาก แต่งอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะคะ พอแต่งแล้วอ้าแต่ละ present เสื้อผ้าหน้าผมออกมาดีมาก ดูเป็นผู้หญิงมีความมั่นใจนะคะ มีความหรูหรา มีความสง่างามอีกด้วย ทั้งๆที่เพื่อนๆดู pattern ของชุดสิ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาเนาะ แต่ว่ามันดูแล้วมีความสง่า แล้วก็พาให้คนที่ใส่มีความเปล่งประกาย เจิดจ้าขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ ก็อืมบอกได้เลยว่าคุณฟ่านปิงปิงนั้นก็ยังคงเป็นตำนานอยู่ในวงการบันเทิงของจีนแหละ แล้วเธอเองก็ถือว่าคุ้มแหละ เคยไปถึงระดับฮอลลีวูดมาแล้วด้วยนะคะ อืม ก็อยากให้เธอมีโอกาสบ้างเนาะ โอกาสที่มาผลงานอื่นๆนั้นจะได้ออกมานั่นเองค่ะ เรามาดูรายละเอียดชุดกันหน่อยนะคะ เป็นชุดเดรสคอวีสีขาวบริสุทธิ์ พร้อมการแต่งหน้านะคะ เขาบอกแต่งหน้าได้ละเอียดอ่อนมากเลย จุดไหนที่ควรจะต้องใส่ไฮไลท์ก็เป็นประกายอย่างดีเลยค่ะ ดีไซน์นะคะ ด้านหลังก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่เข้าคู่ พร้อมที่จะโชว์สร้อยไข่มุกนะคะ คลาสสิกมากๆรอบคอของเธอค่ะ ก็เรียกได้ว่าเหมาะไปหมดเลยนะคะ ไม่มีใครทัดเทียมได้กับรูปลักษณ์โดยรวม แล้วก็เสริมระดับความสวยงามในวัย สี่สิบสาม ของคุณฟ่านปิงปิงเข้าไปอีกนะคะ ทีนี้สำหรับเอ่อเนี่ยชุดที่ดูแบบไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมาก แต่จริงๆแล้ว cutting ดีมากๆ เขาบอกว่าราคาแพงมากเลยนะเพื่อนๆ ชุดนี้นะคะ ตามเนื้อหาของข่าวนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเธอนั้นยังคงส่องนะคะ มีประกายอันแจ่มจ้า แล้วก็มีเสน่ห์เสมอเลย ไม่ว่าจะสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหนนะคะ แล้วก็นักข่าวของจีนก็จะเขียนข่าวของเธอนั้นดีนะเพื่อนๆ จะเขียนดีนะก็ให้เขาเรียกได้ว่าไม่ได้มาจิกกัดเธอมากเหมือนแต่ก่อนแล้วสำหรับฟ่านปิงปิงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ผิวนะคะ ผิวพรรณก็ได้รับคำชมเชยด้วยว่าผิวพรรณดูแบบไม่หย่อนคล้อยนะคะ มีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ได้มีสัญญาณปิ๊บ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 ดองในเรื่องของความแก่เลย <laughs> ไม่ได้เข้ามาใกล้เธอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เธอปรากฏตัวในงานเนี่ย เธอดึงดูดความสนใจของทุกคนนะคะ แล้วก็ทัศนคติของคุณฟ่านปิงปิงก็ได้รับคำชมเชยจากนักข่าวว่าเป็นทัศนคติที่ดีนะคะ มีความเข้าถึงง่ายยิ้มแย้มแจ่มใสมีความโดดเด่นกว่าอื่นกว่าคนอื่นๆเวลาที่ยืนอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเลิศค่ะ นี้ทรงผมนะคะ เป็นทรงที่เธอชอบทำนั่นแหละ ก็มวยต่ำๆ แล้วก็มีความแสกกลาง ซึ่งหน้ามีความเป๊ะมากเลยเนาะหน้าเป็นแบบรูปไข่ๆซึ่งจริงแล้วดวงตาของคุณฟ่านปิงปิงถ้าพวกเราจำเธอได้ในช่วงที่เธอเข้าวงการมาแรกๆที่ ซีรีส์ของเธอเข้ามาในเมืองไทยพวกเราจะเห็นว่าดวงตาของเธอสองข้างอ่ะไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าพออยู่ในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นมาเป็นนางเอกแล้วนะคะอยู่ๆเท่ากันแบบสวยงามตากลมโตมากเลยนะคะ <laughs> มีเงินทำได้ทุกอย่างเพื่อนๆค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเป็นผู้หญิงค่า maintenance ร่างกายสูงมากเลยพวกเราจนไม่ได้นะคะต้องทำงานให้เก่งๆนะคะอย่ายอมแพ้ <laughs> ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องดูแลตัวเองให้ดีนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับคุณฟ่านปิงปิงเองนะคะก็อย่างที่หวานบอกว่านักข่าวจีนเขาก็ให้ให้ค่าแล้วก็เขียนข่าวคุณฟ่านปิงปิงดีอยู่นะแล้วก็มีความชื่นชมกับอุปนิสัยที่เป็นออร่าเป็นเอกลักษณ์มีความสง่างามนะคะแล้วก็แน่นอนว่ายังคงมีออร่าแล้วก็เป็นตำนานในลักษณะของออร่าราชินีอันเข้มแข็งออกมาเลยคือเขาพูดถึงความเป็นฮองเฮาเป็นอะไรเพราะเธอเคยแสดงเป็นท่านบูเซ็กเทียนมาก่อนนะเพื่อนๆหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าตอนเพื่อนๆจำได้ไหมดูกันตาแฉะเลยแต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกมากแล้วก็ดาราที่แบบได้ร่วมแสดงกับฟ่านปิงปิงก็คือมีทั้งความหล่อแล้วก็ความเขาเรียกว่าฝีมือก็เก๋ามากๆด้วยนะคะดังนั้นแล้วตอนนี้ค่ะกาลเวลาไม่สามารถจะทำอะไรคุณฟ่านปิงปิงได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จริงๆหวังว่าในอนาคตก็น่าจะมีเทรนด์ดีๆต่อไปแล้วก็มีเรื่องราวของของงานที่เป็นงานหน้าจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเธอก็ผ่านพ้นเรื่องราวที่โดนแบรนด์มาแล้วโดนอะไรมาแล้วเนาะก็อยากให้คนเรามันต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันป่ะแล้วเธอก็ไม่ได้ไปฆ่าใครนะเอาจริงเธอรับนะคะเธอรับสิ่งที่เธอต้องรับผิดชอบไปเรียบร้อยแล้วเนาะกี่ร้อยล้านก็ต้องจ่ายไปเนาะหกร้อยถึงแปดร้อยล้านนะคะรวมค่าปรับด้วยก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ชีวิตแต่งงานก็ไม่ได้แต่งเนาะในตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาเป็นจังหวะชีวิตหมดเลยนะคะก็เลิกลากันไปกับกับแฟนหนุ่มซึ่งเข้าใจได้แหละเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เธอมีปัญหาในเรื่องของภาษีเยอะโดนตรวจสอบโดนกักตัวโน่นนี่นะคะก็เอาเป็นว่าใครเอ่ยนะคะมีเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเห็นคุณฟ่านปิงปิงนะคะมีผลงานทางหน้าจอบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าท่านใดที่แบบเอออยากจะพูดถึงคุณฟ่านปิงปิงในแง่ไหนบ้างนะคะก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะหวานลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ